สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft หนึ่งจุดห้าจุดหนึ่ง เวอร์ชันใหม่ของ Minecraft นะครับ อ๋อลืมแนะนำตัวนะครับ ผมชื่อ book นะครับ ถ้าใครอยากแอดเป็นเพื่อนได้ในเฟซครับ ชื่อว่าดับหน้าหัวเสียเงินแล้วก็ หรือไม่ก็ อีกอันนึงก็ชื่อธนุศักดิ์นินแจ้งเป็นภาษาอังกฤษนะครับ โอ้ย โอ้ยจำไม่ได้แล้วว่ากดปุ่มอะไรเนี่ย ไม่ได้เล่นนานตอนนั้นก็เล่นแต่เทลรันเนอร์ ปรับตอนเช้า แล้วปล่อยให้เล่นเป็นโหมดนี้เนี่ย เอ้า อะไรเนี่ย นี่ก็ควร อาจจะกระตุกเล็กน้อยนะครับ มันอยู่ใน ก็มีก็เลยให้จะพาไป อะไรอะ เล่นเซิร์ฟเวอร์นี้กันนะครับ เซิร์ฟเวอร์อะไรไม่รู้ครับ มันมีแต่การฆ่าฆ่านะครับ อะไรไม่รู้ อ๋อ อันนี้ยังไม่ได้สมัครเลย เล่นอันนี้ดีกว่าเนอะ ได้ไหม อะไรวะ สมัครก็ได้ ก็จะไม่ของผมก็ได้ครับผมคิดว่า โอ้โอ้รหัสอันนี้มันไม่ได้ คนอะไรวะกระโดดจากที่สูงได้ ลงทะเบียนเรียบร้อยละ โอเคเราไปเล่นกันเถอะ โอ้ยคนบังบังบังชอบเป็นอาบังกันเหรอ ฮะ ใคร จะ โอ้ไม่ได้ลงมอดภาษาไทยแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องพิมพ์นะครับ ไปเลย มาเล่นกันเลย เซิร์ฟก็ไม่เห็นมีอะไรมากเลยครับ ดูก่อนว่ามีใครอยู่ในเซิร์ฟบ้าง มีคนเยอะมากเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะเซิร์ฟก็เป็นอะไรไม่รู้ อ๋ออ๋อเลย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  โอ้ยไม่ได้เล่นนานเลยตอนนั้นก็เล่น ก็ชอบเล่น Minecraft นะครับ เมื่อก่อนก็เล่นแต่ Minecraft แต่ตอนนี้เล่นเทรันเนอร์ก็กลับมาเยี่ยม Minecraft ครั้งหนึ่ง พอดีไม่ค่อยสบายนะครับ โอ้ยจะมืดแล้วจะมืดแล้วไปไหนดีไปไหนดี ไม่ได้ทำไว้ทำไมผมก็เนี่ย มาทำบนตึกอะไรอ่ะ เหมือนในมาเลเซีย คนมาเล่นเยอะทำไมก็ไม่รู้ไม่มีเลยมาก เล่นอันที่ฆ่ากันเยอะดีกว่า โอ้ พี วี พี เอาไปหาเซิร์ฟใหม่มาเล่นดีกว่า เอาเซิร์ฟจากอันนั้นมาเล่น เซิร์ฟอะไรอ่ะ อ้าวไปทำอะไรไม่อยู่แล้วหรอโอ้ลืมไปลงไปแล้วไปหาใน Google ไปละ เราจะไปหาเซิร์ฟที่มีกิจกรรมเยอะๆกันนะครับ โอ้ย ก็ใน Minecraft ก็เคยไม่ได้ใช้ ไอ ดี แท้ก็ตอนนั้น ก็ชอบเล่นมากๆก็เลยเอา ไอ ดี ของพี่เอ็มสกายมาเล่น แต่ก็เล่นแบบไหนก็ไม่ได้เล่นได้แต่คนเดียวครับ โอ้ย โอ้ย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 ผิดผิดผิด เซิร์ฟเวอร์ ว่าไปทำแบบ ไทยดีกว่านะ ไปดาวน์โหลดแบบไทย มัด ดาวน์โหลดแล้วก็ไป หาซื้อกันมาเล่น ก็ครั้งนี้ก็ เป็นในช่วงเวลาที่เน็ตหลุด เป็นอะไรก็ไม่รู้เน็ตก็หลุด อ้าวกดผิดเลย กดผิดทำไงดีทำไงดีก็ต้องรอ อ้าวหาไม่ได้ก็ต้องโหลดมันละ อืมหาเซิร์ฟเวอร์เลย เซิร์ฟเวอร์ หาเซิร์ฟเวอร์ เมื่อก่อนเล่น Minecraft จนแบบว่าชำนาญกันมากเมื่อก่อนก็ทำปืนแบบ Minecraft ได้หมดเลยก็ แต่เมื่อก่อนก็อยากลองเล่น Hellrunner แต่ตอนนั้นสมัคร Hellrunner ไม่เป็นก็ลองไปทำไปทำมา ก็ได้เล่นเลยนะครับ ก็ลอง อันนี้ก็ดาวน์โหลด ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดไปบอ อะไรเนี่ย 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 โอ้ย ไปละเซิร์ฟนี้มีละ โอ้ย ไม่ต้องหาเซิร์ฟแล้วไปเล่นเซิร์ฟด้วยกันดีกว่า เปลี่ยนประเทศสุพรรณมัน เออเลิกกันเลย อ๋อเซิร์ฟนี้ยังไม่ได้เล่นเลย มันมีอะไรบ้างวะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อืม ก็มันเป็นอย่างนั้นไงของเราไหม อะไรเนี่ยชื่อก็ไม่เต็มทุย ไม่ต้องใส่อะ ไหนเราขอดูดูประมาณอ้าวไม่มีบอกอีก โอ้ยไม่มีบอกโอ้ย อุ๊ยเช็ด เค้กเค้กอ่ะ ไม่มีไฟตกแต่งอะไรเลย อืม น้ำยา อ๋อ ไม่มีอะไรมากเลย ข้อคุยอย่างเงี้ย ใครก็จะมาอยากเล่นวะ โอ้ยเข้าไปไหนกันนะ มันใช้การวาร์ปไปแล้ว แล้วตัววาร์ปก็ไม่มี จะให้ได้ยังไงเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเพชรมารอบๆอะไรเนี่ย อ้าว อ้าววาร์ปได้ด้วย อุ้ย ของหาย ไอ้นี่มันป้องกันอีกว่าของหายแล้วก็ หายเอ้ย เฮ้ยอย่าตาย อุ้ยได้ของมาเยอะเลยอ้าว ใครฆ่า เป็นภาษาไทยพิมพ์ภาษาอังกฤษได้ไหม อืม อะไรเนี่ย จะเล่นได้ไหมเนี่ยชาติเนี้ย มันอยู่กันได้ไงวะ โอ้ ไฟไฟไม่มีเลย ไม่ใช่หาเล่น โอ้ มีใครเปิด พี วี พี บ้าง อยากว้าไปอ่ะ อืม กากลาวเกลียน เออไปตัดไม้ เออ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  เออ ออกได้ไหม เออ เล่นแบบ คันเดียวก็ได้เว้ย นี่ครับคุณไก่รู อืม เอ้ย เออ เออ เดี๋ยวเป็นหนวดเลยค่ะอ่ะ ไป นั่นไง เมื่อก่อนก็เป็นมอสโปเกมอนก็ทำลายข้าวของไว้เยอะเลย เนี่ย พี วี พี อันเด็ก อ๋อเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหกระโดดทีเดียวไปดูเลยอ๋อไม่ได้กระโดดเลย เบรก เออผมเป็นกล้องที่แบบว่าชอบกันอย่างนี้นะครับเวลาเกิดสูงขึ้นไปนะ อันอัน ใครรู้ซีโร่กล้องของที่พี่เอ็มกายใช้หรือคนที่ใช้ทั่วไปที่เป็นแถบ มีรูปซับเป็นแถบสีดำๆยาวๆนะครับใครรู้วิธีก็บอกผมก็บอกผมหน่อยครับผมไม่รู้ ก็ นี่คือฝั่งแดงฝั่งน้ำเงิน พวกเราก็ต้องมาตัดกันเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะผมปังคุณนะครับต่อ ทำร้ายพวกตัวเอง โอเคครับ ขอจบ เพียง โอ้ยยังไม่จบยังไม่จบครับ ผมจะให้ดูอะไร ครับผมจะแปลงร่างเป็นคุณกาย เราค่อยไลฟ์ใหม่ เออถ้าใครอยากแอดผมเป็นเพื่อนนะคะไม่เจอก็ลอง แอดเข้าไปในเพื่อนผมที่ชื่อว่า พิชยาบัวดก ก็ เป็นภาษาไทยนะคะไม่ได้เป็นภาษาอังกฤษก็ลองเข้าไปดู แล้วก็จะเขียนชื่อผมนะครับคำว่าธนุศักดิ์ T A N U S A K นะครับถ้ามีคำนั้นก็กดเข้าไปแล้วก็แอดผมเป็นเพื่อนได้ นะครับ จะลาด้วยภาพนี้นะครับ โอ้นี่มันใครเนี่ยเอา คุณเอานี่เกินเนอะ บ๊ายบายค่ะ ว้าวโอ้โหซูมได้ โอ้โห นี่มันเป็นอะไรเนี่ย โอ้ โอ้โห ซูมเออ เออ เออ จบแค่นี้ครับบ๊ายบาย